อ่ะ วันนี้เนี่ยห้องเรียนเราจะมีนักเรียนใหม่มาเรียนด้วย ออกมาแนะนำตัวจ้ะ สวัสดีค่ะโกโก้นะ บ้านใครมีอินเทอร์เน็ตหรือว่ามีทีวีเนี่ย ก็คงจะรู้จักกันดีแล้วเนาะ มึง นางเป็นใครวะทำไมมั่นหน้าจังเลยอะกูได้ข่าวว่านางเป็นเน็ตไอดอลอะมึง แล้วก็เป็นไฮโซอะไรก็ไม่รู้อะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่รู้แต่กูไม่ชอบอีนี่หยุดคุยกันก่อนหยุดคุยกันก่อนนะคะ แนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักด้วยจ้ะเริ่มจากเธอจีจี้ หวัดดีเราจีจี้นะ เป็นเน็ตไอดอล หวัดดีเรามะนาวเป็นคนรวยรวยมากด้วย หวัดดีเราอันอัน หวัดดีเราหญิงพลอยนะ โอเค ทุกคนรู้จักกันดีแล้วเนาะยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีงานอะไรเนี่ยก็เอาขึ้นมาทำได้เลย เดี๋ยวครูขอตัวไปประชุมก่อน เฮ้อฉันลงรูปไปเนี่ยคนกดไลค์แค่300,000กว่าคนเองอะเครียดจัง เครียดมากไหมอะไปหาหมอไหมโกโก้ แล้วรูปเธออะคนกดไลค์กี่คนหรอ ได้ข่าวว่าเป็นเน็ตไอดอลเหมือนกันนี่ คนกดไลค์ฉันเนี่ยไม่เท่าเธอหรอก แต่ฉันมั่นใจนะว่าหน้าตาฉันเนี่ย ดีกว่าเธอแน่นอนโกโก้ นี่ ชื่ออะไรนะเธออะพูดแบบนี้เนี่ย แสดงว่าบ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต สัญญาณทีวีเข้าไม่ถึง เออีนี่ เอาสิ แน่จริงก็ตบสิ เธอจะได้รู้ว่าอำนาจเงินเนี่ยมันทำอะไรเธอได้บ้าง เธอคิดว่าเธอรวยอยู่คนเดียวเหรอ คนอื่นเนี่ยเขาก็รวยเหมือนกันนะ มี iPhone แค่เครื่องเดียวเนี่ยอวดแล้วอวดอีก น่าเวทนาจังเลยนะแล้วเธอล่ะ มีเหมือนเขาหรือเปล่า อย่าให้รู้นะว่าเอาไตไปแลกมา ใครจะไปเหมือนเธออ่ะ เครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่สอง และ เครื่องที่สามมีเยอะแล้วไงอ่ะ อย่างน้อยเนี่ยฉันก็ไม่ได้เกาะพ่อแม่กินเหมือนเธออ่ะ นี่ทำอะไรกันน่ะ มะนาว ขอโทษโกโก้เดี๋ยวนี้คะ แต่หนูโดนตบหน้านะคะ เธอจะขอโทษดีๆไหม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะให้กราบเท้านะ โทษ อะไรนะ ไม่ได้ยินอ่ะ ขอโทษ ขอบคุณนะคะครูออน ที่ทำให้รู้ว่าโรงเรียนเนี่ย ยังมีความยุติธรรมให้นักเรียนเสมอจ้ะ